ครับมาเริ่มเคลียร์เกมครับผม วันนี้ Manchester United พบกับ Fulham นะครับ โอเค อันนี้แผนคือแผนตามของคาริกเลยนะครับผม ดูมาดูว่าจะเป็นไง โอ้โห โดนสกัดนะครับ โอ้ย คมเลย แผนของคาริกที่เขาใช้แข่งจริงเลยนะครับ หน้าเป้าก็คือ เอมบูโมนะครับผม เดี๋ยวครึ่งหลังผมจะลองใช้แผนผมดู ระหว่างโค้ช คาริกกับโค้ช โค้ชอะไรเดีย โค้ชส่วนลดแล้วกัน โอ้โห เอมบูโม โอ้โห ยิงถึงกับ ซองแตกกันนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดเล่นแผนหน้าเป้าตัวเดียวเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองดูสัก สัก สามสิบนาทีดูก่อน มันจะ work ไหม ตอนนี้ดูแล้วไม่ค่อย work กับตัวเองเท่าไหร่ แต่ในการแข่งจริงมันน่าจะ work นะครับ มาแล้วดอกู โอ้โห หนึ่งลูกไปแล้ว ไม่ทำให้ผิดหวังครับ เอ็มบูโม
The goal scorer for Manchester United after eleven minutes is number nineteen, Mbeumo.
ตอนนี้ผีแดงพร้อมเจอทุกทีมบนโลกนะครับ ตอนนี้ ฟอร์มแบบ กำลังร้อนแรงยิ่งกว่าแสงอาทิตย์นะครับ โอ้โห กัปตันทีมของเราครับ โอ้โห ใจเหนือเมฆมาก เออ เออ เอ็มบูโมอีกแล้ว โอ้ย ไม่เข้าครับ โอ้ย จังหวะ โอ้โห เขาคือหน้าเป้า ตัวอันตรายของพรีเมียร์ลีกนะครับ
The goal scorer for Manchester United after nineteen minutes is number nineteen, Mbeumo.
ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าโค้ชคาริกนี่ เขาเจ๋งนะครับ เจ๋งกว่าอเมริมเยอะเลยนะครับ เพราะว่าส่วนมากโค้ชเก่งๆอ่ะ จะเป็นนักเตะที่เล่นในกองกลางมาก่อนนะครับผมลองสังเกตโค้ชที่แบบเก่งๆใน ลีกดังๆนะครับ อย่างเป๊ปกัวเดล่าอะไรเนี่ย ก็ แกก็เล่นกองกลางมาก่อนนะครับ เพราะว่ากองกลางเขาจะมองภาพรวมของทีมครับ มันไม่เหมือนกองหน้าเนาะ ถ้ากองหน้าเขาจะมองการยิงประตูการเข้าทำแต่ว่าถ้ามองถ้าเป็นกองกลางเขาจะมองภาพรวมของทีมว่ามันควรจะขึ้นบอล แบบไหนเกมรับแบบไหนมั้งครับ ผมว่านะอาจจะมีส่วนสำคัญ โอ้โห เอาเขาไม่อยู่จริงๆครับเอมบูโม ถือว่าใช้ได้
The goal scorer for Manchester United after twenty-six minutes is number nineteen, Mbeumo.
เดี๋ยวเราอาจจะมีการเปลี่ยนแผนในครึ่งสองครับ ผมขอเล่นแผนของโค้ชคาริกตัว ก็ถือว่าโอเคนะครับ หน้าเป้าเป็นตัวจบ แต่ว่า สำหรับผมแล้วในการเล่น ในการเล่นเกมเนี่ย วินนิ่งเนี่ย ถ้ามันมีหน้าเป้าสองคน ผมรู้สึกว่าโอกาสในการเพิ่มช่องทางในการเข้าทำประตูมันเยอะนะครับ คือมันไม่ต้องรอหน้าเป้าตัวเดียว ขอเปลี่ยนตอนนี้เลยแล้วกันครับ ไม่ถนัด อันนี้พูดตามตรงครับ แผนนี้ แล้วก็ผมจะเอาใครเข้ามาเป็นตัว ผมจะเอา ใครดี คุณย่ามา คุณย่ากับคุณยาย โอเค เรียบร้อยครับ ไอเปลี่ยนนะครับ แป๊บเดียวครับ ลุงเกษมวิโรจน์ออกไปนะครับ ตอนนี้
Substitution for Manchester United, number eighteen, Casemiro. Coming on to replace him is number ten, Matheus Cunha.
เนี่ยครับ การเข้าทำซ้ำสองมัน มันยังมีคนเก็บตกลูกแบบนี้ครับ
The goal scorer for Manchester United after thirty-eight minutes is number nineteen, Mbeumo.
คุณย่ามาแล้ว คุณย่า โห คมอย่างกับใบมีดครับ ครึ่งแรกรอไปแล้ว ห้าศูนย์
The goal scorer for Manchester United after forty minutes is number ten, Matheus Cunha.
อือหือ อื้อหือ yes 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 โอ้โห เกือบละ
There will be three minutes added time.
โอ้โห เขามาแล้ว เขามาแล้ว โอ้โห วนหนึ่งครั้ง โอ้โห อืม ขอสลับนิดนึง เมื่อกี้ลืม เราต้องการปีกใครไหมคนใหม่ อ่า ยัง โอเค ดูข้างหลัง
And a quick reminder today to please take all litter to bins located by the entrance gates.
ต่อ
Thank you very much for your cooperation. And please welcome our lads to the field.
โอ้เย่ โอ้โห โย โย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  โอ้โหอะไรมันจะโหดได้ขนาดนี้
The goal scorer for Manchester United after forty-eight minutes is number ten, Matheus Cunha.
โอ้โห กะว่าจะหยอดเบาๆ โอ้โห เอาเขาไม่ลงจริงๆครับช่วงนี้ เขามาอีกแล้วคุณย่าคุณยาย
The goal scorer for Manchester United after fifty-two minutes is number ten, Matheus Cunha.
โอ้ yes โอ้ย เย้ โย่ ใครจะเอาเขาลงครับตอนนี้ บ้าไปแล้ว
Manchester United after fifty-four minutes is number ten, Matheus Cunha.
บ้าไปแล้ว โอ้โห บูโน่ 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 โอ้โห ยิงนกตกปลาครับ อ้าว เล่นอะไรนะครับคุณโก
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
โอ้โห ปีทันไหม ไม่ทันนะ โอ้โห นิดเดียว ตอนนี้เราโดนฟูแล่มบี้ครับ เขาพยายามสร้างสรรค์เกมลุก โอ้โห แล้วเขาก็จัดกับโกอีกรอบหนึ่ง โอ้โห เขาบ้าไปแล้ว เขายิงไปห้าลูกแล้วนะครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้
The goal scorer for Manchester United after sixty-seven minutes is number ten, Matheus Cunha.
โอ้โห โอ้ เยส อื้อหือ พลาดกันหมดครับ โอ้ย บ้าไปแล้ว เก้าศูนย์ กะว่าจะยิงสักโหลจะได้ไหมเนี่ย
Substitution in progress.
โอ้โห เย่เย่ โอ้โห เอมโบโม ตอนนี้ฟอร์มไม่ออก มาแล้ว ดอกู โอ้โอ้โอ้ หลบแบบดิจิตอล แล้วก็ยิง โอ้โห เทพทั้งในจอและนอกจอครับ ดอกู เย้
The goal scorer for Manchester United after seventy-eight minutes is number thirteen.
ยุงขบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยุงครบยุงครบ หลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล โอ้โห เอ็มบูโม่ขอสักลูกหนึ่งโอ้โหเขาเอาจริงๆครับคนนี้ โอ้โห
The goal scorer for Manchester United after eighty-four minutes is number nineteen, Mbeumo. There will be five minutes added time.
โอ้โหเอ็มบูโม่ เขาเอาจนได้
The goal scorer for Manchester United, number nineteen, Mbeumo.
ลูกชอขึ้นมาครับลูกชอลูกชอ ลูกชอ ลูกพ่อเลี้ยง โอ้ยจะยิงก็ไม่ได้ครับไอ้ตัวนี้มันยิงไม่คม เฉียบหายแล้วโหลด ล้ำหน้าครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับผม แมนยูถล่มฟูแล่มไปประมาณ สิบสองศูนย์ นะครับ